ถ้าวันนี้เราถูกกักตัวจะทำยังไง สาม คำถามฉุกคิดพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส คำถามที่ หนึ่ง ถ้าเราถูกกักตัวอยู่แต่ในห้อง เราจะยังหาเงินผ่านสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวได้หรือเปล่า ข้อที่ สอง เราสามารถหาเงินได้กี่แพลตฟอร์ม ข้อที่ สาม เราสามารถหาเงินได้กี่สกุลเงิน ถ้าเราไม่สามารถออกไปส่งของเองได้ ไม่สามารถออกไปพบเจอกับลูกค้าได้จะทำยังไง ยุคนี้ออนไลน์เชื่อมโลก เราสามารถทำธุรกิจและขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลกด้วย global platform ยุคนี้เราไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องแพ็คของส่งเองแล้ว แต่เรายังสามารถจัดส่งสินค้าดีมีคุณภาพไปได้ทั่วโลกด้วยระบบ global dropship และแน่นอนว่าถ้าจะส่งสินค้าไปได้ทั่วโลก สินค้าต้องมีคุณภาพ มีมาตรฐาน มีนวัตกรรมเป็นที่ยอมรับระดับโลกที่เรียกว่า global brand และเรื่องสุดท้ายธุรกิจที่เราทำอยู่ ต้องสามารถแบ่งปันโอกาสให้ผู้คนได้เป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ อยู่ที่ไหนก็ทำงานทำเงินได้ทั่วโลก ผ่านสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว แบบทวีคูณที่เรียกว่า leverage income ได้ และสิ่งนั้นคือ global opportunity และถ้าเพื่อนๆคือคนหนึ่งที่กำลังมองหาโอกาสแบบนี้ SubLicenseProject คือคำตอบครับ